สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงเพลงวันเกิดเพลงหนึ่งเป็นเพลงอวยพรของคนไทย เป็นเพลงภาษาไทยที่ใช้ภาษาสละสลวย โดยมีคำศัพท์ภาษาบาลีสอดแทรกเข้าไปในเพลงด้วย ยังไงก็ไปรับฟังกันเลยค่ะ ขอไม่ร้องเพลงให้ฟังนะคะ เพราะว่าร้องเพลงไม่เพราะค่ะ เรามาดูเนื้อหาของเพลงกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใดหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย เรามาดูกันดีกว่าว่าคำศัพท์นี้มีอะไรบ้าง คำแรกเลยนะคะคำว่าสุขีอยู่ในบรรทัดแรก ให้โชคดีสุขีวันเกิดคำว่าสุขีเป็นภาษาบาลีที่หมายถึงว่ามีความสุขมากๆ อย่างเช่น ขอให้สุขีสุขี ไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร ทุกคนอาจจะเคยได้ยินผ่านๆหูมาบ้างคำนี้ เพราะว่าเป็นคำยอดนิยมที่ใช้อวยพรสำหรับคู่บ่าวสาวหรือคู่ที่กำลังจะแต่งงานค่ะ คำที่สองนะคะอยู่ในบรรทัดที่สอง sìng-bprà-sèrt dai wăng dtâng jai คำว่าประเสริฐแปลว่าดีเลิศดีที่สุดพิเศษ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ หมายถึงว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ดีเลิศ เพราะว่าช่างคิดช่างทำนั่นเอง คำต่อไปนะคะอยู่ในบรรทัดที่ 4 จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนคำว่าจิตแจ่มใสแปลว่าสมองปลอดโปร่งสติอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาค่ะ ต่อไปนะคะอยู่ในบรรทัดที่ 5 ค่ะ ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์คำว่ายศศักดิ์ในที่นี้หมายถึงตำแหน่ง อย่างเช่น มีนายทหารท่านหนึ่งได้เลื่อนยศศักดิ์กลายเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะคำต่อไปนะคะอยู่ในบรรทัดที่ 6 ให้คนรักมากมีดาษดื่นคำว่าดาษดื่นในที่นี้หมายถึงมากมาย แต่ไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นภาษาบาลีหรือว่าเป็นภาษาสันสกฤต แต่ในส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นภาษาบาลีค่ะ อย่างเช่น มีคนชอบเธอดาษดื่น แปลว่ามีคนชอบเธอเยอะแยะไป คำต่อไปนะคะอยู่ในบรรทัดที่ 7 ทำสิ่งใดลุล่วงราบรื่นคำว่าลุล่วงหมายถึงสิ่งที่ทำสำเร็จไปได้ด้วยดี อย่างเช่น ขอให้วิดีโอนี้ทำไปได้อย่างลุล่วงราบรื่น ขอให้วิดีโอนี้ทำได้อย่างสำเร็จไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ ผู้ประพันธ์เพลงนี้นะคะ อาจารย์ทวีพงษ์มณีนิน เรามาฟังเพลงนี้กันอีกรอบดีกว่า ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใดหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนrák mâak mee dàat dèun ทำสิ่งใดลุล่วงราบรื่น aa-yú-yeun-bplòt rôhk bplòt pai เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ขอให้ทุกคนชอบกับสิ่งที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาเพลงวันเกิด เพลงอวยพรวันเกิด หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย